ทั้งสองข้อ
15 เขาบอกว่าถ้าอะไรวะเนี่ยหลอดไฟ incandescent อันนี้หมายถึงว่าเหมือนคล้ายๆเหมือน fluorescent หรืออะไรเงี้ยมันเป็นชื่อหลอดไฟเป็นหลอดไส้หลอดไส้หมายถึงว่ามันเป็นสมัยก่อนนะครับมันกินค่อนข้างกินไฟมากคือเขาบอกว่าขนาดนี้50 วัตต์ กับ100 วัตต์มาต่อกัน คราวนี้มาต่อกันในที่นี้แปลว่าน้องๆจะสังเกต ไฟบ้านอ่ะมัน220มันเท่ากันแต่ถ้าวัตต์ยิ่งเยอะมันจะยิ่งกินไฟมากหรืออาจจะเป็นอย่างนี้เวลาเราเล่นคอม อะไฟก็กินระดับหนึ่งแล้วแต่ถ้าสมมุติเราเปิดลำโพงเปิด beat หรือเพลงอะไรหนักๆอ่ะหรือลำโพงดังๆอ่ะกินไฟหนักกว่าเดิมนะครับเพราะว่ายิ่งดังมันจะยิ่งกินไฟหรือทีวีก็มีผลนะทีวีถ้าเราเปิดเสียงดังๆนั่นแหละมันก็จะยิ่งทำให้กินไฟได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเขาบอกว่ามี2อันเนี้ยที่จำนวนวัตต์แตกต่างกันมาต่อเลยนะอนุกรมกับแหล่งจ่ายไฟ220อันนี้คือเขาบอกมาแล้วโวลต์ถามว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องเขาถามว่าใครจะสว่างกว่าใคร
ว่า
ชิบหายแล้วพี่ผมจะรู้ได้ไงวะว่าใครสว่างกว่าใครน้องๆตัด choice ก่อนเลยนะไม่มีใครดับไม่มีใครดับแน่นอนไม่มีใครดับแน่นอนและไม่มีใครสว่างเท่ากันแน่นอนแสดงว่าในที่นี้ไฟต่างกันยังไงมันก็ต้องต่างกันแน่นอนคือมันต้องมีใครสว่างกว่าใครแน่นอนเพราะฉะนั้นพี่เหลือแค่1กับ2เท่านั้นอันนี้ make sense นะ ทำไมถึงมันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าไฟมันกำลังมันแตกต่างกันงั้นเริ่มที่อนุกรม
อืม
ถ้าต่ออันนี้ถ้าใครจำได้เนาะเอาไปใช้ได้เลยความ อนุกรมนะครับถ้าเวลาพี่ตอบพี่บอกงี้ครับ วัตต์น้อย ถ้าต่ออนุกรมนะพี่ใช้คำนี้เลย วัตต์น้อย
10 นาที
จะสว่าง นะครับมากกว่า จะสว่างกว่าวัตต์มาก ถ้าจดคีย์นี้ไปจบเลยครับแต่ถ้าต่อขนานแตกต่างกันครับ วัตต์มากเอ้ยวัตต์น้อยเอ้ยเอาพี่ขออ่ะพี่ขอยึดคำว่าจะสว่างเหมือนเดิมอ่ะงั้นก็สลับแค่ตัวหลัง วัตต์มากจะสว่างกว่าวัตต์น้อยเพราะฉะนั้นในที่นี้อนุกรมวัตต์น้อยใครน้อยกว่าก็ตอบข้อ2เลย นะครับจบเรียบร้อยโดย keyword แค่นี้ครับ